มาสวัสดีจ้าพี่น้อง
น้อย
มากินข้าว
มาจากเป็นตะตีแต่ว่า
ยามมื้อเช้าพี่น้อง
แม่มันแห้งๆครับ
มากินข้าว
อืม
ปั้นข้าวให้น้องแหน่
เก่งเอา
บ่
เอ๊ะบัวเอ๊ะซ้ำมันยังเลย
เอาซ้อนเอาซ้อนไปให้ตา นั่งลงค่ะนั่งลงดีๆ
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับ
นั่งลง
นั่งลง
ไปเขียนหนังสือไปค่ะสันไป
ท่านสั่นไปเขียนหนังสือไว้อยู่
วันนี้ได้ต้มอึ่ง
โอ้ยต้มอึ่งพี่น้องนี่
กับแกงเห็ดพุ่นน่ะ
นี่เบิ่งแน่ แซ่บเด้
ต้มอึ่ง คือบ่เอาจานให้ตา
เอ้ย
ก็กันเอาจาน พ่อเฮ็ดหยังอยู่ เอ้อใส่นำกันลูกจานให้ตาห้อง
เอาอีหลากินอยู่บ่
กิน เอาให้ไปอืมเอาอย่ามาหากัน
กลับบ้านแล้ว
หืม
หากลับบ้านแล้ว หาพ่อกันแล้วหรือกลับมา
จะไปหาเขาเฮ็ดหยัง
อย่าไปหาเขาเห็นงาน เขาเห็นงานอยู่
อันนี้แกงเห็ด
เป็นเห็ดเพาะ
แกงเห็ดเผาะเห็ดท็อปพี่น้องพี่น้องเห็ดท็อปเห็ดเผาะ
เห็ดเพาะขึ้นแกง
ต้มจุ่มค่ะ
เฮ้ย ปี
เล็กน้อยก็กินอยู่เด้
ปีหนึ่งเด้พี่น้อง
ได้รอบปีครั้งแรก
รอบปีเด้
แม่ตักออกไปกินกับพ่ออยู่นะ แม่เอาออกไปแล้วเล็กน้อยกินน้ำตา
รอบปีได้ลูก
แก้วปลาแดก ไข่บ่ บ่ไข่บ่
น้ำตัวไข่ๆไหม
มันตัวไข่ๆเอาลูก
ท้องยังไง มันบ่มีขี้เด้
ตาเป็นต้มสม พอดีสมบ่แม่นสมอื่นเด้สมใบมะขามอ่อน ยอดขามอ่อน เขาเอิ้น คาร่ำน้ำกินตอนอันนี้กิน คาร่ำตอนกินน้ำ
เดี๋ยวพอจะหายกไข่ๆให้
มีบ่รู้จักอันใดไข่บ่ไข่มันร่วมกัน <coughs> มักสมอยเขา
อืมสงสัยตัวนี้
นึ่งข้าวคือนั่นข้าวสุกบ่น้อ มันเป็นจั่งซี้บุ ฟ้าว ไฟติดแล้วบัดนี้ดับพี่น้องมื้อเช้า ย้านไปวัดบ่ทัน ฟืนมันเปียก หือ
ดีมันเป็นไข่บ่ อืมมันมีไข่
บ่มีไข่
อืม
จักอันใดไข่บ่ไข่แล้วแม่เลาเลือก
อืม
เลาเลือกบ่เป็น เขาเจ้าให้เลือกเอา อือ ให้เลือกเอา เฮ็ด
ขั้นขังขังใส่ดินทรายเด้อจะไปขังใส่น้ำเด้อลูกเอ้ย
เพิ่นบอกจะใส่น้ำ เราใส่น้ำไข่มันออก
อืม ขังใส่ดินทราย เอาดินทรายเข้า ดินทรายมากแล้วก็มาขังใส่ดินทรายไว้
หือ มาเอาข้าวเร็ว อืมเป็นบักหลี่เขาอยู่พุ่น
แอบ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 พี่นุก เล่นอยู่คนเดียว
จ้องน้ำมาแม่กินนะ อืม แล่นดีเล่นบักหลี่อยู่ผู้เดียว
มาแม่
เอิ้นเอื้อย อิหยังก็วิ่งหยังมาให้ตาม
ยิงหนา
หัว
กินบ่เป็นใช่บ่
ยิงก็โตเป็น
โอ้
หนาปะกะ
หัว
อืม เรา ไปแดกแซ่บจับ อันมา สดน้ำใจพี่น้อง น้องบีบ่กินโตมาเลย
อย่างไรเข้าไปกินโต๊ะ
แม่บ่กิน แต่ว่ากินน้ำกินหยังมันได้แต่ว่าโตมันบ่กิน มันกบก็กินได้อยู่
มันมันเป็นโต๊ะ
อืม มันหน่อยซื่อย้านบ่อิ่มก็เลยบ่กิน
นี่
เราดูดีบ่ เพิ่นต้มเองเพิ่นแซ่บเพิ่นเด้เพิ่นน่ะ สดน้ำ สดน้ำโกโก้ แซ่บบ่พอ ปีละเที่ย เขาเจ้ากินจนอิ่มเจ้าของเพิ่งจะได้กิน เออง่ายๆกินจนขี้ออกเขาเจ้าว่า เจ้าของเพิ่งจะได้กิน ตกเด้อ มาเอาเข่าเร็ว
ขอไปนั่ง
หึ
ได้กับบุคคลนี้
ได้กับบ่กินคือกันลืม แต่แม่กับตาพ่อน้องบีก็บ่กินได้พ่อ
ได้
พ่อก็บ่กิน
หืม
ที่ตาแม่จ้ากิน
พ่อก็บ่กิน แต่ว่า
แม่จ๋ากินไหม
กบกินอยู่แม่จ๋านั่นมักนะแต่แม่จ๋าน่ะ
ถือมาก
อืมเอา
ที่กีบพญายตัวกิน
อืมไข่มันตัวนั้นแม่นบ่
ตับ
มัน
ตับ
ตับมัน
แม่จับตัวผูมาหรือเปล่าเนี่ย
จักแล้วแม่บ่ฮู้เด้
ตัวผูมันสิบ่มีใคร
แหนงมาเป็นมีไข่บ่พ่อน่ะ
มันออกมันหรอ
บ่มี ไม่มีไข่
ไข่ออกมันหรอ
ไข่มันบ่มี
ไข่ออกแล้ว
ไข่ออกแล้วว่าซั่น
อืมไข่มันออกหมดแล้ว
มันหลาแล้วเนาะ
อืม ไข่ก็เดี๋ยวเขาปี
พวกตูบ่ทันไอ้พวกไข่นั่น สามร้อยกว่าสี่ร้อย
นี่ว่ามีไข่หรอก
เป็นอย่างมันเลย
เงี้ย เอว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  อืมแซ่บครับพี่น้อง
แต่พอมาเอาด้านใหม่ เขียวบันอันนั้นเอามาให้
เจ้ามาฝากบ่
อืมเจียวบันเนาะ มะลี
แม่ได้ก่อน
บันมะลีน้องตุ๊
บ้านมะลิ
อืมเจียวพอ
อืม
เอามาให้ พอมาเอาแม่มาใหม่
อืม ต่อมาตอดเอามาต้มบ่
อืม ไม่ต้อง
ต้มใส่ขาบอนเนี่ย
อืม เพราะนั้นก็กิน
อืม
มาล่างคนในข้า พอเฒ่า
พอยาเพ่ง
อืมขอเยอะเพ่
อืม กับพ่อใหญ่นั่นแหละ
มาล่างคนในก็กิน
ต้องเอิ้นตาเฒ่า อันนี้พ่อใหญ่ อันนี้พ่อใหญ่เฒ่า อันนั้นตาทวด
เป็นสีอย่างไรแม่
หืม
มันเป็นสี
คือคนฆ่า
ขาว นี่ขาวกับดำ
ถ้ามันแก่มันก็สีดำ
ดำคือแก ถ้าบ่แกสีขาว
อีพ่อจ๋าแห่งตา อันนี้มันต้องเอิ้นอีตา ตาเฒ่า
สีดำ นี่กินได้ปะ
ได้มันแก่ซื่อ
ที่ทำแบบนี้แบบ แต่
แต่เขาประกาศเลย
มันแก่มันบ่เป็นหยัง
ลองนะ
มุมหมดเลย
มันก็กรอบ
อืมรู้ใส่รู้นี่นี่
อืม
เออ
หรอ
เสียม มันแกงก็บ่เป็นหยัง
ขม
หืม <coughs> มันบ่ขมมากินข้าว
อ้าปาก
นั่นอยู่ข้างอันอันนั้น
เอา ให้กินอันขาว
เอออันขาวนี่
อันขาวนะเอาเด้อ
มึงจิล่ะ ยิ้มมึงไอ้ป้าบ่อยู่ ไอ้ป้าไปหน้าลูก
แปลกเก๋จ้ะ
นี่ นี่ขาว
เนาะ
ในขาว
อ๋อ
เมื่อกี้นะคะ
ป่ะตากสิพ่อแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะมากินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
นี่ไงตาปะ
น้ำมื้อเช้า อาจจะสวยจังน้อย แม่ไปกินกับพ่ออยู่นะไปก้อนมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะกับสวัสดีจ้าพี่น้อง แซ่บหลาย งั้นโดนกิน กับสวัสดีจ้าพี่น้อง